สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เจาะลึกรายเดือน ราศีตุล การเงินโชคลาภประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงโชคลาภการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมช่อง ATube นะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนเห็นว่าคลิปวิดีโอเนื้อหาคอนเทนต์นี้มีความน่าสนใจสำหรับท่าน หากจะร่วมสนับสนุนให้กำลังใจช่อง ATube ได้ด้วยการกดปุ่มขอบคุณที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ คนละครึ่งนะคะ ที่มีแนวโน้มจะต้องแบ่งปันรายได้ให้กับคนที่เกี่ยวข้อง จากก้าวทีละก้าวอย่างช้าๆเป็นการนานเป็นคุณค่ะ ในปี หกหก นี้จากดาวพลูโตที่มาสถิตณเขตราศีมังกร และดาวพฤหัสบดีที่จะมาโคจรสถิตณเขตราศีเมษที่จะช่วยเกื้อหนุนทำให้เกิดรายได้อย่างร่ำรวย มั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง นั่นคือธุรกิจครอบครัว หรืองานส่วนตัว ถึงจะทำให้เกิดรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งปีเลยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนค่ะ งานที่ทำประจำถึงจะทำให้เกิดรายได้มากขึ้น แต่หากคิดว่าเท่าไหร่ก็ยังไม่พอ แล้วพยายามใช้วิธีเงินต่อเงิน อาจจะทำให้สูญเสียมากกว่านะคะ ในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม จากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาหรือคนรักคู่ครอง ถึงจะมีส่วนช่วยเหลือสนับสนุนทำให้เกิดรายได้ หรือเป็นอุปสรรคคดโกง ถูกหักหลังหลอกลวง ที่จะทำให้สูญเสียเงินจำนวนมากด้วยเช่นกันค่ะ และหากคิดจะเสี่ยงโชคเก็งกำไร หรือจะร่วมหุ้นลงทุนกับมิตรสหายก็ตาม ควรพิจารณาให้รอบคอบ อย่าใจเร็วด่วนได้ เพราะมีเกณฑ์สูงว่าจะได้มาก เสียหมดนะคะ ในเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมค่ะ ให้หลีกเลี่ยงหากถูกชักชวนให้หารายได้ในทางที่ไม่สุจริต เพราะอาจกลายเป็นหนังหน้าไฟที่จะนำภัยและอันตรายมาสู่ตัวเองนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมค่ะ จากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาหรือคนรักคู่ครอง ถึงจะมีส่วนช่วยเหลือสนับสนุนทำให้เกิดรายได้ ที่มีโอกาสได้มาโดยไม่คาดฝันอีกด้วยนะคะ แต่ควรระวังพนักงานลูกจ้างบริวาร อาจคดโกงไม่สุจริต ที่จะทำให้สูญเสียเงินจำนวนมากได้ค่ะ ชาวราศีตุลมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัว ควรเสริมสิริมงคลให้ตัวเองด้วยการสักการะขอพร จากเจ้าแม่กวนอิมอย่างสม่ำเสมอนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงโชคลาภการเงินสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ